วันนี้เราลองมากินขนมหม้อแกง ในเซเว่นยี่ห้อลุงอเนกเป็นขนมหม้อแกงกะทิสด เผือกหอม มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง หน้าตา ประมาณนี้ ลองมาดูรสชาติว่าจะเหมือน ขนมหม้อแกงแม่กิมต่างๆที่เรารู้จักกัน หรือเปล่า
ลองดู คำแรกยังไม่รู้สึกอะไร ก็ <chuckles> ไม่หวานมาก
อร่อยอร่อย ไม่หวานมาก
อืม เนียนนุ่ม
ถ้าเป็นตระกูล แม่กิมต่างๆที่เราเคยกินกันหวาน10อันนี้ก็จะหวานสัก 7-8 อะไรอย่างเงี้ย คนที่ไม่ชอบหวานมากน่าจะถูกใจ
ก็จะถูกใจเลย ใช่
เนื้อ texture อะไร คล้ายกัน
ได้แปะป้ายราคา
ก็ลองดูครับน่าจะชอบกัน ขอบคุณที่รับชมครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับขอบคุณครับ